เรามาดู
ตั้งอย่างนะแล้ว
ครูหล่องนะครับ
มือตัวนี้จำไว้เลยนะ
กนกรัตน์สอเทียนโพ
นะ มือมือตัวนี้จะตกนะลูกเข้าใจป่ะ
นะครับติวเข้มเพชรทวีศักดิ์
มือตัวนี้พยายามตั้งไว้ระดับคิ้วนะ
หงทอง .com ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับที่จะต่อยวันที่
เข้าใจนะระดับคิ้วนะลูก ระดับคิ้วนะ
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ที่
ทีนี้พยายามนะแตะไว้ เดินขึ้นมาลูกทีนี้ตบตบลงฟันเลยอ่านิดนึงลูกเอาใหม่เอาใหม่เดินมา
แสงมรกตครับ
ตบตบเลยตบปั๊บใช่เดินด้วยนะอย่ากลัวมือแตะได้เลยมืออย่าหดตรงนี้สิแตะมือได้เลยยื่นมาทั้งสองข้างอ่าอย่ากลัวใช้เป็นประโยชน์แล้วแล้วตบดิตบลูก
สอนลูกศอกนะครับสอนลูกศอกนะครับ
ใช่ อ่านิ่งไป อย่ากลัวลูกอย่ากลัวตบลงนิดเดียว ครับผมหมุนออกไปหมุนออกไปอ่าหมุนออกไปหมุนออกไปตบนิดเดียว สวยโอเคทีนี้ไอ้ตัวนี้เหมือนกันทีนี้เดินมาใช้มือตัวนี้ตบลงนะตบลงแล้วฟันเลยเดินเข้ามาลูกเดินเข้ามาตบ อ่าตบลงอย่างนี้ตบอย่างนี้อ่าเดินเข้ามาเนี่ยเนี่ย ปั๊บเปี้ยงหลังนิดเดียวไม่ไม่ไม่ต้องง้างศอกเขายังไม่รู้เดินมาเดินมาปั๊บเปี้ยงนิดเดียวออกหัวไหล่ ออกในหัวไหล่ออกหัวไหล่นะลูกนะออกหัวไหล่เดินมาลูกเดินมาปั๊บปั๊บเปี้ยงนะนะไม่ต้องกลัวถ้ากลัวนี่ฟันเขาไม่ได้ เราเราคิดเลยว่า ศอกเราคือมีดนะมึงเดินมาเลยท้ามันในใจเลยว่ามึงเดินมานะใครจะเดินมาเดินมาตบปั๊บ นั่นแหละลูกนั่นแหละอย่าฟันอย่างนี้ถ้าฟันอย่างนี้ไม่แตกลูกฟันอย่างนี้ไม่แตกฟันออกเฉียงนิดนึง นิดนึงฟันโค้งนิดนึงลูกสี่สิบห้าองศาแต่ถ้าเราฟันอย่างนี้ไม่มีแตกเห็นไหมฟันโค้งนิดเดียวเฉือนนิดเดียวไม่ต้องเอาตัวส่วนนี้เอาตัวนี้เนี่ยแหลมๆเนี่ยเฉือนนิดเดียวเฉือนนิดเดียวเข้าใจไหมเอามาเดินมาลูกเดินมาปั๊บนั่นแหละลูกอ่ะมั่นใจดิ สืบเท้าซ้ายมานิดนึงเวลาเวลาจะฟันอ่ะถ้ายืนฟันไม่ถึงก้าวซ้ายมาก้าวขาขวามานิดนึงอ่ะเดินมาลูกเดินมาก้าวมา ใกล้ไหมใกล้ไหมหมุนออกไปนี่อย่ากลัวมือดันไว้ดันไว้เลยดันไว้อย่ากลัวเขาลูกดันมือมาดันมือมา ดันมือมาตัวนี้งัดเลยทีนี้งัดขึ้นเลยจำให้แม่นเลยนะจังหวะดันกันเนี่ยดันกันเนี่ยเอามือลงอ่าดันมาดันมา
ภาษาอีสานด้วยบ่ภาษาอีสานเลย
ดันมา อ่าดันมาครับเห็นไหมเห็นไหมจังหวะนี้เนี่ยปั๊บ นะอันนี้อันนี้จะกลายเป็นมวยให้ดูจะกลายเป็นมวยจะกลายเป็นมวยซ้ายดูดูนะนี่คือศอกขวานะดูนะนี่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 นะดูนะดูพี่นะนะตามนี้ปั๊บเห็นไหมนะจังหวะแตะปั๊บนี่นะนิดนึงนะเหมือนนิดนึงหลอกล่อเขาแล้วทีนี้นี่ขาขวานี่ก้าวมาเลย นะอ่าช้าๆไปดูอ่าก้าวมา ครับนั่นละหมุนออกไปแตะนิดนึงแตะนิดนึงตาม ครับผมมั่นใจเลยว่าให้ท่องคาถาเลยว่านี่คือมีด นะจินตนาการดูเลยว่านี่คือมีดกูจะฟันมึงดีกว่าพยายามเดินนะปั๊บ น่าหมุนออกไปลูกหมุนออกไปแตะมือปั๊บ นั่นละลูกล่อลูกชนครับทีนี้ปั๊บ ฟันได้ทุกศอกอ่ะดันมาฟันซ้าย ตบนั่นละอ่าหมุนออกไป อ่าดันมา ปั๊บน่า ตัวนี้คือถางป่าที่อันตรายที่สุด ตัวนี้คือตัวปิดเกมเลยไม่ไม่ต้องครบห้ายกจำได้เลยสมมติว่าเขาเดินเขาเดินไปจับนะเขาเดินไปจับฟันแม่งเลย นั่นละถอยหลังนิดนึงถอยหลังถอยเพื่อลุกถอยเพื่อลุกอ่ะเดินมา ถอยเพื่อลุก สำคัญที่สุดขาหน้านี่ต้องสืบไปหน้านิดเดียวเดินมาเดินมาถอยเห็นไหมถอยถอยลุก เข้าใจไหมมันจะเป็นสองแรงบวกอ่าสองแรงบวกจำไว้ให้ดีแล้วก็คิดวันนี้วันนี้ครูสอนคิดเลยเอาใหม่ ถอย ลุกนั่นล่ะ วันอาทิตย์ต้องทำให้ได้ใหม่ ฮึบนั่นล่ะเป็นสองแรงบวกทีนี้เนี่ยพอถอยไปติดเชือกหมุนออกลูกหมุนออกหมุนออกเออหมุนนิดเดียวเนี่ยดันมาลูกสืบมา สืบมา เออมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เราเอาลองจินตนาการสิอ่ะครูจะไม่บอกละจินตนาการสมมติว่าต่อยเขาจริงๆอ่ะจินตนาการอ่าจินตนาการดิ อ่าจะทำอะไรจินตนาการสิที่สอนไปน่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นเขาเห็นหมดอ่าทำมาทำมานี่นี่นี่จะทำให้ดูเนี่ยดันมาเลื่อนมานี่ถ้าไปตบอย่างนี้แม่คนก็ไม่เห็นนิดเดียวนี่ดันมือนี่เวลามวยชกกันนี่ยืนใกล้ๆเลยมือมือชนมือดันมายืนมาฮึบนิดเดียวเลยกระตุกหัวไหล่นะไม่ใช่ง้างนะง้างนี่ยังไงก็ไม่แตกอ่ะเดินมาเดินมาเดินมาฮึบนิดเดียวหมุนออกนิดเดียวเนี่ยหมุนนิดเดียวเนี่ยเดินมาลูกเดินมาฮึบนี่นะต้องเร็วไม่ใช่เออไม่ใช่นะอันนั้นคือสอนแต่เวลาชกเดินมาเดินมาเห็นไหมเร็วปึ๊บเลยนิดเดียวให้ออกจากหัวไหล่ไม่ใช่ไม่ใช่ออกอย่างนี้นะออกอย่างนี้มันไม่มีแตกเข้าใจไหมอันนี้จำไว้เลยเดินมาเดินมาฮึบนิดเดียวนิดเดียวเข้าใจไหมอ่าเดินมา หนีไหมตัวนี้ได้เลยนะทีนี้ จับคอ ให้มันจับคอเลยไม่มีกลัวกลัวมันไม่จับอ่ะจับคอ